LW02 มา ลูกค้า สับสนนิดหน่อย
อ่ะต้นทุนมา 2,200
จริงเหรอขาย
เดรสเหรอ
ใช่
แรงมาก
2,200 ลูกค้าซื้อมานะ
อ๋อผสมเดรสกระโปรง
โรงงานปล่อยมา 2,200 นะคะ ตัวนี้เป็นหนูสั่งอ่ะเป็นกระโปรงไหมพรมที่แบบไม่ขอสีดำเป็นกระโปรงไหมพรมสี แต่ว่าเขาอ่ะใส่เป็นกระโปรงไหมพรมกับเดทกระโปรงไหมพรมมาด้วย มีทั้งเดททั้งกระโปรงคะกันมาเลยนะลูกค้าเดี๋ยวโชว์ให้ดู
mix กันเลย
อันเนี้ยหนูปล่อยให้เลยนะ มีกี่ลูก
มี5 ลูกค่ะ
มี5ลูก หนูปล่อยให้
ลูกใหม่5 รีวิว1อ๋อ
950 บาท
ฮะ
ลูกค้า950 บาท
เวอร์
มีแค่ 5ลูกนะคะ โชว์งานก่อน ลูกค้าจะได้เป็นกระโปรงไหมพรมเยอะก็คุ้มได้เป็นเดทยิ่งคุ้ม
ใช
เพราะเดทมี่ราคา 3,500 นะลูกหนึ่ง และงานสะอาดงานสวยไม่ใช่งานเกรด C เกรด B หรืองานตำหนินะลูกค้า แต่แค่มันแพ็คมาไม่ตรงสเปคที่หนูต้องการ
ราคา อะไรนะเขาเรียกว่ามาไม่ตรงเป๊ก
มาไม่ตรงสเปคก็ตัดมันไปเลย
ก็เอามันออกไปเลยสิคะ
อุ้ยกระดุมมันลังมากตัวนั้น
ว้า
ลูกค้าดูดีๆก่อนนะ
นี่ 950 ยกลูก
40โลนะ950วันนี้บอสเบสให้ราคาซื้อมา
กระดุมแบบมาสุด แกสุดเลย
2,200 ซื้อมาลูกละ 2,200 แม่นิดขมวดคิ้ว <laughs> ทำอะไรมึงขับมึงเล่นอะไรกันอีก
อ่ะ
900
รหัสมาหน่อยซิลูกนี้ เดทเยอะไหมเดทเหมือนเดทเยอะเลยอะ
เดทเยอะกว่าหนูหยิบ
ลูก
ลูก
ไปกระโปรงให้ตัวเอง
รีวิวเดทเยอะคอควาย 02
รีวิว คอควาย02 ค่ะ
คอควาย 02 จ้
คอควาย 02
950 บาท
อุ้ยเดทเยอะว่ะ
า วิกระโปรงหนูเจอไม่ใช่ตัวเดียวเองเมื่อกี้
แล้วเดทสวย เดทหวานนะ
ลูกค้าเหมือนซื้อกระสอบเดทไหมพรมแล้วติดกระโปรงนิดหน่อยอะ
950 บาท แล้วไปเอาคูปองซักอบฟรีอีก180
เออ
คุ้มอ่ะ
คุ้มเกิน
นะคะ
ลูกค้า อุ้ย
รีวิวคอควาย02นะแม่ลูกรีวิวจะได้เป็นเดทอะเดทใหม่พรมมาเยอะเอาไปแค่950 บาทพอนะคะ
950
950 ปล่อยเป็นยกลูกนะลูกค้าเป็นงานไปทั้งกระสอบเลย ไม่ใช่แบ่งโกยนะ หนูให้ทั้งลูกเลย
จัดเลยแม่950 บาทเท่านั้นลูกรีวิวคอควาย02ส่วนลูกใหม่ คอควาย01
คอควาย02ตัวเอาค่ะ คอควาย 02
คอควาย
ไป
โซ
02โซ
แล้วค่
เอาค่ะ
เอาแล้วค่ะขอบคุณพี่
ะ
พี่แก้วขอบคุณค่ะ
แก้วจ้า พี่แก้ว 2,200 ไม่ต้องซื้อ950 นะคะ
เอาไปเลย 950ค่ะ
พี่ประภาสอนเป็นลูกใหม่ได้ไหมคะ
ลูกค้าที่ไม่ทันรับเป็นลูกใหม่พิมพ์คอควาย01ให้น้องได้เลยราคาเดียวกันค่ะ
แต่สวยมากเลยนะ
950ยก40กิโล
นี่
จบไป
ด้านหลัง
อ่ะไปเปลี่ยนเลย
ไปแล้วลูกค้าจ๋า
ใครอยากได้เอฟมานะ เอากางเกงขาจ้ำเอวจ้ำดีกว่า
เอออันนี้แหละ คู่กับ นี่จ้ะลูกนี้ ML 13จ้ะ
กางเกงขาจ้ำเอวจ้ำแล้วต่อด้วยสายเดี่ยวไหมพรม
โอ้โห ต้องเป็น
จะเริ่ม